สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องนะครับ ทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ห่างหายไปจาก ช่อง YouTube ไปหลายวันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะครับ เนื่องจากเพราะไม่สบายนะครับ แล้วก็ติดภารกิจนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับห้าบาทนะครับ แบบปกติธรรมดานะครับแบบแต่เป็นกรณีพิเศษนะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ แต่อย่าเป็นแบบไหนนะครับ ดูให้เดี๋ยวดูคลิปให้จบแล้วกันนะครับ รับแบบธรรมดาเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มาทำคลิป ให้ความรู้แล้วก็รับซื้อเหรียญแล้วก็รับซื้อพระเครื่อง แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากมากมายนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก่อนจะไปเริ่มที่เหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูที่เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นของพี่สุพันธ์นะครับ พี่สุพันธ์ครับ พี่เขาส่งมาขายผมนะครับ แต่เหรียญนี้มันไม่ได้เป็นเหรียญที่เกิดจาก การผลิตนะครับ อย่างนี้มันเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับ อย่างเงี้ย ใครอาจจะมองยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมอง ผมมองว่ามันเกิดจาก ไม่ได้เกิดจากการผลิตแล้วกันนะครับ อืม แต่เกิดจากอะไรไม่รู้แล้วนี่ แล้วแต่ แล้วแต่จะจินตนาการกันนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าข่ายเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ถ้าไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญพี่สุพันธ์นะครับ ต้องขอบคุณพี่สุพันธ์ด้วยนะครับ ที่เอามาแบ่งปันเป็นความรู้นะครับ จะได้มารีวิวให้คนอื่นดูนะครับ จะได้ไม่ต้อง ส่งเหรียญแบบ ที่ผมไม่ได้ต้องการมาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่งมากับที่ผมนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ แล้วก็เหรียญที่สองนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ รอยพูนๆตรงเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เกิดจากการผลิตอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เกิดจากคราบเหมือนคราบ คราบปลวกคราบอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะคราบสนิมก็คราบปลวกอะไรเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ยเหมือนเป็นลังๆปลวกอะไรประมาณนี้ครับ หรือเป็นคราบแบบคราบไม้คราบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการผลิตแน่นอนนะครับ เหรียญอย่างนี้ผมก็ไม่ได้รับนะครับ ลองดูลักษณะให้ดีนะครับ แล้วก็ลองจดจำนะครับ จะได้แบบว่า ถ้าเจออย่างนี้เราไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้ครับ มันตีเป็นเหรียญชำรุดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่านะส่วนตัวผมนะครับ ไปเข้าธนาคารธนาคารก็อาจจะเคลียร์ออกนะครับ แล้วก็เหรียญอย่างนี้นะครับ นี่ครับ พี่เขาส่งมาหลายเหรียญนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญชำรุดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์หรืออะไรนะครับ อันนี้เกิดจากมนุษย์นะครับ แน่ๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังปีสามศูนย์เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีหลุมระเบิดมีอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีทั้งสนิมเขียวทั้งสนิมแดงเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้รับนะ แล้วก็อีกเหรียญนึงแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ที่ผมไม่ได้รับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ เนี่ยนะครับ เหรียญแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดจากการผลิตเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ดูดูช่วงแรกๆก็เป็นความรู้ไปก่อนนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ มาแบบคิดมากอะไรอย่างนี้นะครับ คิดว่ามันจะขายได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย บางเหรียญก็ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไปครับ เราต้องเราเหรียญไหนที่มันเก็บไม่ได้เราก็อย่าไปเก็บครับเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยก็ถือว่าเหรียญชำรุดนะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับ ที่มองว่าแปลกก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลกหรอกครับ มันเกิดจากการชำรุดนะ เกิดจาก เหมือนที่ผมบอกไม่ได้เกิดจากการผลิตก็คือจะไม่มีราคาแล้วกันนะครับ เหรียญทุกอย่างนะครับ สำหรับผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ ช่องอื่นไม่เอามารวมกันนะครับ อันนี้ของผมคนเดียวนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ ลักษณะสี่แบบนี้นะครับ เผื่อใครที่ต้องการจะส่งเหรียญมาขายจะได้แบบว่า ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปเริ่มเรื่องต่อไปนะครับ เหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เดี๋ยวดูให้ดีนะครับ เป็นเหรียญง่ายๆครับ ไม่ยากมากครับ แต่ขอเป็นสภาพที่มันโอเคหน่อยนะครับ แต่รับซื้อก็รับไม่แพงนะครับ เหรียญแบบนี้นะ นี่นะครับ ยังไม่มีใครรับซื้อหรอกครับ ผมบอกได้เลยเหรียญพวกเนี้ย เหรียญเนี้ย นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ มองเผินๆอาจจะรู้จักนะ เหรียญนี้ก็คือเหรียญห้าบาทนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ ห้าบาทกาญจนาภิเษกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระเศียรตรงก็คือปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับนี่คือเป็น เป็นผิดปกตินะครับ คือจะมีราคานะครับ แต่ผมไม่ได้มารับซื้อเหรียญพระเศียรกลับนะครับ หรือพระเศียรขวางนะครับ ผมมารับซื้อเหรียญห้าบาทอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกแบบอย่างเงี้ย แบบที่ทุกทุกคนเห็นนี่แหละครับ นี่นะครับ แต่ ขอเป็นสภาพที่มันใหม่นะครับ สภาพที่มันไม่ได้แบบ ยู เอ็น ซี หรืออะไร ผมเข้าใจว่าไม่มีใครมีหรอกครับ ยู เอ็น ซี ชาวบ้านอะไรทั่วไปครับ ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะมีผ่านใช้มาบ้าง แต่ขอให้มันสภาพสวยกว่าเหรียญนี้นะครับ เหรียญตัวอย่างนะครับ เหรียญตัวอย่างนี่คือไม่เอานะ เหรียญสภาพนี้นะครับ ขอเป็นสภาพประมาณแบบ อย่างนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญที่มันแบบไม่ถึงกับ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญนี้นะ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่ถึงกับ ยู เอ็น ซี หรอกครับ แต่ถือว่าเป็นสภาพที่โอเคครับ สภาพสวยนะครับ หรืออาจจะด้อยกว่านี้นิดๆหน่อยๆได้นะครับ แต่ถ้ามาเป็นแบบริ้วรอยอย่างนี้นะครับ ริ้วรอยอย่างนี้ผมผมไม่ผมขออนุญาตไม่รับนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญมันยังหาได้ในตลาดนะครับ ในทั่วๆไปยังพบเจอได้ตลอดเวลานะครับ นี่แค่ผมแค่มาประกาศรับซื้อนี่ก็เพื่อแบบว่า เออจะได้แบบ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะขายเหรียญได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้เออส่งมาขายผมได้บ้างอะไรเงี้ยรวบรวมกันมาได้นะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นการแทนคำขอบคุณแล้วกันนะครับ แต่ผมรับซื้อราคาไม่แพงนะครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ รับซื้อเต็มที่ก็เหรียญละยี่สิบบาทครับห้าบาทขายได้เหรียญยี่สิบบาทนะครับ ใครอยากจะขายก็ขายนะครับ ใครไม่อยากจะขายคิดว่ามันถูกไปก็เก็บไว้ครับ ไม่ได้มีปัญหาแล้วผมไม่ได้บังคับใจใครอยู่แล้วนะครับ อืม นะครับ ผมก็มาประกาศรับซื้อให้คนรู้ว่าผมรับซื้อจริงนะครับ ไม่ได้ว่ามาแบบรับซื้อเหรียญที่มันหายากๆเหรียญที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อเนี่ยครับ มันต้องมีค้ากันไปนะครับ ต้องมีเหรียญที่มันแบบหาง่ายๆ หายากๆ หาหาไม่ยากมากอะไรเงี้ยค้ากันไปนะครับ ช่องผมนะครับ อืม แล้วผมรับซื้อจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ต้องส่งมาขายให้ไวนะครับ ส่งมาขายให้ไว เพราะบางเหรียญผมก็รับจำนวนจำกัดนะครับ ถ้ามันได้มาเยอะแล้วผมก็ไม่รู้จะรับทำไมใช่ไหมครับ เพราะผมรับมาเก็บสะสมไว้เองนะครับ อย่างเงี้ย เป็นเหมือนการแบบเออแทนคำขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามผมอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าคนไหนไม่อยากพลาดการรับซื้อเหรียญง่ายๆก็อย่าลืมครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับ เหรียญที่ผมจะรับนะครับ ก็เป็นสภาพประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย สภาพโอเค อาจจะมีริ้วรอยบ้างเห็นไหมครับ ตรงเลขห้าก็ผ่านการใช้อย่างเงี้ย นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ได้ไม่ผ่านการใช้นะ นี่นะครับ อย่างนี้ก็รับเหรียญละยี่สิบนะครับ ผมรับจำนวนจำกัดนะครับ รับไม่เยอะหรอกครับ นะครับ ถ้าคนไหนอยากจะขายก็รีบส่งมาขายนะครับ วันสองสามวันอาจจะเต็มได้นะครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้นานๆไปแล้วเนี่ย อาจจะมันอาจจะเต็มแล้วนะครับ ต้อง ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็ให้ไว้นะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ โอน Channel แปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่แบบจะแอดไลน์เข้ามานะครับ ไม่ต้องรอผมตอบรับเพื่อนนะครับ ส่งรูปเข้ามาได้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมก็อ่านให้นะครับ แต่ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าใครใจร้อนก็ข้ามไปเลยนะครับ ผ่านไปได้เลยนะครับ คนไหนที่พูด พูดกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ข้ามเลย ไม่ต้องติดต่อผมเข้ามานะครับ ผมไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทำความเข้าใจและตกลงกันตามนี้ได้ก็ส่งรูปมาได้ครับ ส่งรูปมาได้นะครับ สำหรับพระเครื่องอะไรพวกนี้ก็ทั่วไปก็ส่งมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหลักราคาแพงราคาเป็นแสนแสนล้านล้านนะครับ พระธรรมดาทั่วไปราคาหลักร้อยผมก็รับซื้อนะครับ อืมนะครับสำหรับ บางคนนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าเอออยากจะขายจริงๆอะไรเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะรับซื้อได้แต่ถามว่าราคามันไม่สูงนะครับ บางเหรียญก็ไม่ได้สูงก็รับซื้อช่วยๆกันไปนะครับ เพราะว่าเหรียญพระเครื่องผมมีเต็มบ้านผมบอกได้เลยนะครับ ผมมีเยอะมากนะครับ ก็ผมรับรับซื้อมาอย่างเงี้ยบางทีผมไม่ได้ขายใครนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ มันไม่ได้พระหลักพระแพงครับ อืม โอเคนะครับ ถ้าเข้าใจกันตามนี้ทำความเข้าใจกันตามนี้ได้ก็ ส่งมาได้เลยครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวผมก็ ก่อนจะไปนะครับ ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางกัน ไปกลับให้มันปลอดภัยนะครับ อย่า อย่าไปแหล่งที่มันมี อะไรอ่ะ คนเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังมาแรงนะครับ โควิดนะครับ อยู่บ้านได้กินข้าวกับที่บ้านได้ก็ดีนะครับ ไม่ต้องไปสังสรรค์อะไรมากนะครับทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ